ขึ้นทุกคนเลยลูกค่ะ
ใครอยากกินขนมยกมือขึ้น
ไปตั้งแถว
พี่บีเอาขนมมาฝาก
แถวตั้งแถวลูกตั้งแถวลูก
พี่บีจากช่อง
ต่อหลัง
Brianna's Secret Club เอาขนมมาฝาก
มา
โอ้
น้องๆ
ต่อหลังครับ
หน้าตาดีๆ สวยๆหล่อๆ เดี๋ยวไปเป็นดาราของสามโคกฟิล์มนะคะ
นี่นี่พี่พี่วิ่งต่อพี่ก้าวลูกที่เหลือต่อพี่ก้าวนะ
จำได้ไหมจำได้ไหม โอ้โอเค
เอาแกะเลยแกะเลย
อ่ะต่อแถวมา
อยาก อยากกินอะไร อยากกินอะไรอะแกะเลยลูกแจกน้องเลย โอ้โห ขนมเพียบ
วิวมาลูกวิวต่อแถว
ขนมเพียบเลย
มาพี่ฟ้ามาพี่โก้มา
Maybe they can pick up one.
ใครจะกินขนม
แกะหลาย ๆ ซองเลย ก็ได้เออเอาหลาย
Open and then give it to her
ๆ อย่างเลย
เร็วๆพี่เขาแจกขนมลูกต่อแถวนะ
โอ้น้องๆ น่ารักมาก
อ่าเอาเอานี่แกะกองไว้แล้วแล้วน้องเขาอยากได้แบบไหนเอาเลยหยิบเอาหยิบคนละสามถุงเลย
อ่าหยิบได้เลยลูกเออ
Popcorn.
เอออยากได้แบบไหน
เทเทออก Daddy open
เลือกเอาเลย
just pour everything on the floor yeah
Yeah, yeah. นีน่า
น้องๆ น่ารักมากเลย ไม่งงแงไม่อะไรเลยตื่นมาไม่แบบว่างงแงเลยค่ะใครอยากกินขนมยกมือขึ้น โอ้โห อีกรอบนึงใครอยากกินขนมยกมือขึ้น โอเค ยังยังยังมีงงๆอยู่บ้างนะคะ
อ่ะหนูหยิบเลยอยากได้อะไรหยิบสามถุงเลย
ใช่ อยากได้อะไรหยิบเลยค่ะพี่บีเอาขนมมาฝาก
เลยหยิบเลยหยิบเลยลูก อยากได้อันไหนลูกอยากได้อันไหน อยากได้แบบไหนบอกลุงนายก
อันนี้
อ่
อยากได้อันไหน
ช็อกโกแลต
า
เอ่ย
อ่า ได้อยากได้อะไรหยิบเลยลูก อ่า
ตุนไว้ก่อนนะเราอ่ะ
อันนี้ด้วย
ตุนไว้ก่อน
อะไรอีก
อันไหนอีกหนูอยากกินอันไหน
อ้าว
โอเค
เอาเลยมอบให้น้องมอบให้น้อง
อ่า พี่บี พี่บีให้น้องเลยลูก
เอามาเลยมา เอาไปใส่เป๋าเลยลูกรู้ไหม
ขอบคุณค่ะ เอาไหนอีก เอาไหนอีก
มาเลยลูก
เลือกได้เลยลูก
เป่าไปเลย
เออโอ้โห
พี่ก้าวพี่ก้าวกระเป๋าไปเก็บ
น่ารักมาก
เดี๋ยวมานอนต่อ เอาเป๋าไปเก็บก่อน เดี๋ยวมานอนต่อลูก
น่ารักมากเลย เอาเอากระเป๋ามาใส่มาลูกมา เออ มาเลยลูก
ขอบคุณค่าด้วยนะ
เอาหยิบอะไรลูกหยิบอะไรชอบแบบไหนหยิบเลยลูก้
โอ ย น่ารักมาก
ชอบแบบไหนหยิบเลยลูก
พี่ก้าวไปต่อหลังทำไมพี่ก้าวออกมา
โอเค
พี่ก้าวได้แล้ว ให้ให้นะคุณให้นะคุณพี่ก้าวได้แล้ว
อ่าคนต่อไปคนต่อไปใครลูก
ชอบอะไรลูก
พี่ก้าวไปเข้าที่นอนที่นอนตัวเอง
อืม
ตุนไว้ก่อนตุนไว้ก่อน
เออครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกแล้วลูกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขอบคุณครับ เอาอีกได้นะครับ
ไปไปนู่นไปหยิบไปอีกหยิบอีก
แล้วคุณเดินไปหยิบดิลูกหยิบเออ
อ่า
ทำไหนยังขอบคุณยังขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
คร
นะ
ด้วย
ับ
ใส่กระเป๋าเลย แล้วคุณกอดไป
นี่
ขอบคุณครับด้วยนะ
ลูกกอดไป กอดไปแล้วแล้วคุณไปใส่กระเป๋า